応援ありがとう。
ปลอบใจตัวเองปลอบใจตัวเอง ตอนนี้มีแต่ทหารเรือมา ถ้ามาทหารเรือก็ดี จะได้ทำการ์ดจะได้ทำ ทาชิงิ ถ้าผมเพิ่มเสียงดนตรีแรงแล้วล็อกดังๆเดี๋ยวก็จะมีคนหลับคา stream นะ <laughs> ไม่ได้ดูเนี่ย โห ดูนะ เดี๋ยวตานี้นะมันจะให้ทรัพยากรตรงนี้โคตรเยอะเลยฝั่งนี้จะไม่มาเลยครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่ติดลบเลยเว้ยเป็นไงล่ะ ตอนแรกติดลบ ตอนนี้ไม่ติด มันต้องรีบทำตัวตีบ้านก่อนเวฟ18มานะ ต้องทำตัวตีบ้านมาให้ได้สักตัว ใช้วิบไปเลยตอนเนี้ยคือใช้ไปเลย ขอให้เราได้ตัวตีบ้านมาตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ แล้วก็ ตีมันไปเรื่อยๆจนกว่าบ้านเวล8จะแตกอะ บ้านเวลแตกมาปุ๊บเราก็จะได้วิบตรงนี้มาใช่ไหม แรนดอมแลแล้วเราก็ทำตัวอีกทีหนึ่ง แล้วลบก่อมา1ตัว2ตัว ให้กราฟ คาโซโด
何を躊躇しているんです。
疫病神と船に乗り合わせたお前たちの運命を恨め。
แล้วมันเป็นเวททำไมมีลบเกาะวะ เวล5นี่ถึงอัพได้อัพไปแล้ว มันอัพปุ๊บอันนี้จะเพิ่มเนี่ย เอ้ยไม่ใช่อันนี้คืออัพ มันอัพอันนี้คือ skill ตัวละครพวกตัวละครหญิงนี่มันโหดจริงๆเลยนะ ดู damage ดิ ยังเถื่อน 200,000 ว้าว อ้าวเราจะตายกูปะเนี่ย คือไม่มี critical ก็จะไม่ตายใช่ไหม ขอให้ได้ตัวปั๊มทรัพยากรได้ปะ ปั๊บ โอ้เหี้ยเอ้ย ก็ยังดีที่มันมีเพิ่มพลังโจมตีเร็ว <laughs> ปั๊บโจมตีเร็ว เป็นเป้ด้วยนะ เอ้ยเอาใช่ไหมใช้ smoke ด้วย smoke มันโก โอ้มันบวก status แล้วก็บวก damage นะ สุดเจ๋ง โอ้
ロジャーのやつだけは俺が仕留めるんだ。
ได้ก่อน wave อันนี้55เป็นอะไรที่แหลม มาต่อไป ROPG ฮัมโซโลมาก่อน อายเชีย เอ้ยประตูตีประตูตีประตู อยากไปด้วยวะ แต่ไปไม่ได้ ส่งเรือดำน้ำไปตีโอ้10 ปีกว่าจะแตก ไม่แน่นะอาจแตกก็ได้นะ10 ปี
ตั้งพรรคยังอ่ะจะไปอยู่พรรคไหนล่ะ พักผ่อนเหรอ
อยากเล่นโหมดนี้มากใต้คลิปเลยพี่ชาย กราฟมันดูเบาๆเนาะ ทำ <laughs> ไมกราฟมันดูเบาๆเนาะ ฮีโร่ โอ้เริ่มรุนแล้วเริ่มรุนแล้วกูขอ65กูขอตัวดีๆเลยนะมึงเข้าใจไหม ห้ามให้ตัวซ้ำกันนะ ให้ตัวซ้ำกันนะกูตาย กูตาย <laughs> เนี่ยอยู่เฉยๆกราฟมันก็หวดแรงขึ้นอะ งงว่ะ ขอนามิก็ได้นะ หรือไม่ก็ตัวไหนก็ได้ที่มันลบเจาะเกาะหรือตัวไหนก็ได้ที่มัน ลบเกาะ ชาดำ ฟูจิทุระแรลี่เอ้าโอ้โหสุดยอด แม่งมีตัวโซโลมาให้กูอีกแล้วก็มีตัวบัฟตีเร็วมาอีกโอ้โหสุดยอดเลย very good ได้เวลาอัพกราฟแล้ว กราฟตัวที่ไม่มีใครทำเลย ตัวนอกเมตา เราจะเอามาผ่าน ก๊อต ให้เบิ่ง โอ้โคตรเถื่อนเลย กราฟมันซัดยับจริงๆอ่ะ เฮ้ยทำไมมันลบเกาะ120เลยวะ
ว้าว
บางตัวมันลบเกาะไม่เท่ากัน เป็นเพราะกราฟเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันครับจังหวะนี้ขออย่างเดียวขอให้ผ่าน มาแล้วครับต่อไปเว็บ79เนี่ยเริ่มยากแล้วต้องรีบอัดทุกอย่าง ทีม2โอ้ทีม2แม่งก็เถื่อนเหมือนกันนะ คาตาคุริ ลบเกาะ140สุดจริงว่ะ สุดยอดเหมือนกัน โอ้มีโซโลด้วย อร่อยทุกอย่างโซโล buff damage ได้ปะ เออนั่นแหละสุดยอดพี่ น้องโอริซัง โอ้ยครับเถื่อนจริง เท่าไหร่วะเร็ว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 อีก4 วิ4 วิ3 2โอ้ย3แต้มดีๆหน่อยโอ้ยเฮียได้3-2แต้มเขาได้24เยอะ เยอะกว่าเราอีกเอ้ยน้อยกว่าเราอีก เจ๊ อย่างเถื่อน เถื่อนจริง แก๊งทหารเรือ